สวัสดีครับก็สำหรับคลิปนี้นะครับจะเป็นในส่วนของสูตรปักหลักหน่วยล่างนะครับซึ่งเป็นสูตรเดินดีระยะสั้น ที่ยังเข้า ในตำแหน่งหลักหน่วยล่างอยู่นะครับ อ่าก็จะมา คำนวณให้ดูกันสำหรับงวดวันที่ สิบหก กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะฮะ อ่าพร้อมกับ ที่เป็นสูตร อันนี้ครับ อ่าเป็นสูตร สองตัวล่างนะครับ ที่ไป อ่าเข้านะครับคู่ท้ายนะครับ อ่า จะเป็นสูตรนี้ครับสอง สามนะครับอ่าก็จะลงให้ชมด้วยนะครับ อ่าทีนี้เรามา เริ่มกันที่สูตรหน่วยล่างนะครับสูตรนี้ครับ อ่า เป็นสูตรเดินนะครับเดินดีนะครับระยะสั้นนะครับอ่าก็จะ เข้านะครับ ที่หลักหน่วยล่างครับตามนี้ครับ อ่า จนถึงว่าล่าสุดครับออกแปดสามนะครับ ก็ยังมาอยู่ที่หลักหน่วยล่างนะครับนี่ครับ เป็นสูตรปักหลักหน่วยล่างนั่นเองนะครับ ก็เข้าติดกันนะครับสี่งวดนะครับสี่งวดเลยนะครับ ก็งวดนี้นะครับจะเป็น งวดที่ห้านะครับก็เรามาลุ้นกันนะครับลุ้นกันดู อ่าก็งวดแรกครับผลคำนวณนะครับทำได้ที่เลขสามอันนี้จะเป็น ผลคำนวณที่ผมเอามาอ่าย้อนหลังให้ดูนะครับเดี๋ยวเรามาดูวิธีทำกันนะครับ อ่างวดที่สองเห็นไหมครับทำได้ที่เลขสี่ออกหนึ่งสี่นะครับ ต่อมางวดนี้ครับ สี่สองทำได้ที่สองนะครับ จนถึงงวดล่าสุดนะครับ ทำได้ที่สามออกแปดสามนะครับอ่ะ ก็ เราจะได้อย่างนี้นะครับ เด่นหน่วยล่างตัวเดียวนะครับ อาจจะเป็นสูตรย่อยนะครับ อ่าทีนี้เรามา อ่าคำนวณดูกันนะครับ อ่าวิธีคิดสูตรอันนี้นะครับ อ่า นี่ครับ เราจะใช้หลักร้อยบนนะครับ มามาบวกกับหลักสิบล่างนะครับ หน่วยล่างและสุดท้ายบวกด้วยสองคงที่นะครับ นำสี่ตัวนะครับเอามาบวกกันนะครับได้เลยเราก็จะได้ตัวเด่นนะครับที่หลักหน่วยล่างนะครับ ห้าบวกสี่เป็นเก้า เก้าบวกกับสองนะครับเป็นสิบเอ็ดบวกด้วยสองคงที่เป็นสิบสามนะครับ อ่าอันนี้เป็น อ่าย้อนหลังนะครับหนึ่งงวดให้อยู่นะครับก็คืองวดที่ครับงวดที่ออกอ่าแปดสามนะครับซึ่งเข้าหลักนะครับ ที่หน่วยล่างนะครับนี่ จะได้อย่างนี้นะครับ อ่างวดใหม่ครับก็ใช้หลักร้อยครับของงวดล่าสุดที่ออกนะครับสาม สาม สองนะครับใช้หลักร้อยเป็นสามนะครับสิบล่างเป็นแปดหน่วยล่างนะครับเป็นสามบวกด้วยสองคงที่ อ่าแบบนี้นะครับสามบวกกับแปดเป็นสิบเอ็ดนะครับบวกด้วยสามนะครับเป็นสิบสี่นะครับบวกด้วยสองคงที่เป็นสิบหก ฉะนั้นงวดนี้นะครับ เด่นหน่วยล่างนะครับ ตัวเด่นหน่วยล่างที่ได้นะครับนั่นคือเลขหกนะครับ อ่าเป็นงวดวันที่สิบหกกันยายนนะครับ อ่าจะมาต่อได้หรือเปล่านะครับ อ่าในงวดนี้ซึ่ง เป็นสูตรเดินดีระยะสั้นนะครับ ทำได้ที่เลขหกนะครับ อ่ารอลุ้นนะครับรอลุ้นงวดนี้นะครับ เป็นงวดที่ห้านะครับ ต่อมาดูที่เป็นสูตร อันนี้ครับ ทำได้ที่สอง สามงวดที่แล้วนะครับ อ่าสูตรล่างนะครับแต่ไปออกบนนะครับ อ่านี่ครับ สูตรสองตัวนะครับ อ่า นี่ครับ สำหรับท่านที่ติดตามสูตรอันนี้นะครับ อ่า นี่ครับ ก็จะลงไว้ให้ในคลิปนี้นะครับ เข้าติดกันนะครับ ก็สูตรนี้มันเป็นสูตร อ่า บนล่างแล้วนะครับเป็นสูตรอ่าบนล่างนะครับเด่นบนล่างนั่นเองนะครับก็งวด อ่างวดล่าสุดครับทำได้ที่สองและสามนะครับ ล่างออก แปด สามนะครับ เข้าแค่ตำแหน่งเดียวนะครับนั่นคือหลักหน่วยครับ อ่าก็สูตรนี้ผมแยกออกมาให้แล้วนะครับ สูตรที่ได้เลขสามนะครับก็คือสูตรนี้นะครับ อ่าโอเคนะครับ ซึ่งเดินดีนะครับสี่งวดนะครับ อ่า สำหรับงวดใหม่ครับ หลักสิบล่างนะครับเรามาดูกันนะครับ เดี๋ยวเรามาจับกับที่เป็น สูตรนี้ครับ ก็เลขคู่นี้นะครับ ออกคู่ท้ายนะครับ สามตัวบนนะครับสาม สาม สองนะครับก็ติดมาครบสามตัวเลยนะครับนี่ อ่ะงวดใหม่ครับนี่ครับ นำอ่า ผลที่ออกนะครับ อ่ารางวัลที่หนึ่งนะครับรางวัลที่หนึ่ง เก้า สอง เก้านะครับ สาม สาม สอง ล่างแปด สาม อ่าใช้หลักแสนครับ บวกด้วยหลัก สิบบนสองครั้ง อ่าสิบล่างหน่วยล่างหนึ่งครั้งสุดท้ายบวกด้วยเจ็ดคงที่นะครับ เก้าบวกกับหกเป็นสิบห้านะครับสิบห้าบวกกับแปดครับเป็นยี่สิบสามบวกด้วย อ่าสามเป็นยี่สิบหกนะครับ บวกด้วยเจ็ดคงที่เป็นสามสิบสาม อ่าฉะนั้น หลักสิบล่างนะครับที่มันไม่ปักหลักทำได้ที่เลขสาม นะครับ ต่อมาดูหน่วยล่างนะครับใช้หลักร้อยนะครับบวกด้วยสิบล่างหน่วยล่าง บวกด้วยสองคงที่สามบวกแปดเป็นสิบเอ็ดบวกด้วยอ่าสามเป็นสิบสี่บวกด้วยสองคงที่เป็นสิบหก ฉะนั้นงวดนี้ครับทำได้ที่สามและหก สาม หกนะครับ อ่า สองตัวล่างนะครับ อ่า หรือจะกันไว้เป็นบนล่างก็ได้นะครับ ซึ่ง งวดที่แล้ว มันอ่ะ ไปเข้าบนนะครับ กองนี้นะครับทำได้ที่สามหกนะครับ สูตรเม็ดเดียวนะครับ อ่า จะกลับมาเข้าต่อได้หรือเปล่านะครับ อ่าก็นำไปพิจารณาดูนะครับ พิจารณาดูนะครับ ในงวดที่ อ่าในงวดวันที่สิบหกนะครับ สิบหกกันยายน สามหกนะครับ สามหกหกสาม ถ้าเราถูกใจนะครับจัดไปจัดไปนะครับสามหกหรือจะเล่นเป็นหกสามกันไว้ด้วยก็ได้นะครับ ต่อมาดูครับ อ่า สูตร นี้ครับ สูตรเด่นล่างนะครับ แบบสามตัวนะครับ สูตรนี้ อ่า ว่าล่าสุดนะครับออกแปดสาม ก็ติดมาที่หลักหน่วยล่างนะครับนั่นคือที่สามนะครับ สูตรนี้ผมลงไว้ให้ตั้งแต่งวดนี้เลยนะครับใครที่ติดตามนะครับสูตรนี้ ก็ เอาไปปรับให้เป็น อ่าที่มันให้มันเข้าหลักหน่วยก็ได้นะครับก็ให้เราเพิ่มอีกตัวหนึ่งนะครับก็จะเป็นสี่ตัวเด่นที่หลักหน่วยนะครับ ก็ไปบวกกับ แต้มสามอีกครั้งนะครับใช้ตัวที่สามนะครับบวกกับแต้มสามนะครับ ก็จะเป็นเลขสี่ตัวนะก็จะก็จะปักหลักที่หน่วยล่างนะครับอ่า หรือเราจะยึดเป็นตัวสูตรเด่นล่างนะครับแบบสามตัวไว้ก็ได้นะครับอ่างวดนี้ครับงวดใหม่ซึ่งเราจะใช้หลักสิบล่างนะครับ หน่วยล่างนะครับสิบหน่วยล่างเอามาบวกกันนะครับสุดท้ายบวกได้ห้าคงที่นะครับ นะครับแค่นี้ครับบวกกันได้เลยครับ แปดบวกกับสามนะครับเป็นสิบเอ็ดบวกด้วยห้านะครับเป็นสิบหกฉะนั้นงวดนี้ เด่นตัวแรกนะครับเด่นล่างตัวแรกคือเลขหกถูกไหมครับบวกเพิ่มอีกหนึ่งครับ เจ็ด และแปดนะครับก็จะเด่นล่างที่หก เจ็ด แปดถ้าไปปรับ เป็นให้มันเข้าหลักหน่วยล่างนะครับก็จะเป็นหก เจ็ด แปด หนึ่งนะครับแต่ว่าผมจะยึดไว้แค่นี้ครับสามตัวนี้นะครับก็เป็นสูตรเดินดีนะครับเรียกได้ว่าเป็นสูตรที่เดินดีทีเดียวนะครับที่มันไม่เคยพลาดเลยนะครับซึ่งก็เข้ายาวๆนะครับตั้งแต่งวดนี้ครับศูนย์ เจ็ดนะครับ ซึ่งช่วงแรกนะครับสูตรจะ เข้าหลักนะครับที่หน่วยล่าง อ่าและมางวดนี้ครับสลับไปอยู่หลักสิบล่างเห็นไหมครับ อ่าประมาณนี้นะครับ ก็ลงให้ดูนะครับ นะแล้วสูตรนี้นะครับ เป็นสูตรที่เดินดีทีเดียวนะครับคืออ่าไม่เคยพลาดเลยเห็นไหมครับ ไม่เคยพลาดเลยก็ประมาณนี้นะครับ อ่าซึ่งก็มีเลขที่ชนกันนะครับนั่นคือเลขหกนะครับได้สังเกตไหมครับหก เจ็ด แปด ซึ่งงวดนี้ก็อ่ะ ก็อ่าค่อนข้างชัวร์นะครับสูตรนี้ครับหก เจ็ด แปดอย่างน้อยหนึ่งตัวนะครับคิดว่านะครับอย่างน้อยหนึ่งตัวนะครับ หก เจ็ด แปด อ่าเดี๋ยวยังไงผมจะมี เลขสรุปปักหลักนะครับ สิบหน่วยล่างนะครับ อ่าให้ชมกันอีกเช่นเคยนะครับ อ่าอย่างงวดที่แล้วนะครับที่ผมสรุป ไว้ให้นะครับสิบล่างนะครับเด่น เจ็ดนะครับเด่นเจ็ดและแปดนะครับ ตัวกันห้า เจ็ด อ่าห้า สองนะครับนี่ครับที่มันชนกันสอง สามสูตรนะครับก็จะมีเลขเจ็ดและเลขแปดนะครับ อ่าที่เอามาเทียบชนนะครับสู่ปักหลักระยะยาวนะครับสิบล่าง อ่ะส่วน เลขดับนะครับ ก็อ่ะใครไม่ชอบเลขดับผมจะไม่ลงให้แล้วนะครับ ที่เป็นเลขดับนะครับ ต่อมาดูอ่ะ หน่วยล่างครับเด่นหน่วยล่างนะครับวันนี้เด่นเอาอยู่นะครับส่วนเลขดับหลุดนะครับ อ่าซึ่งเป็นเลขดับที่ดับมายาวนะครับเพิ่งมาพลาดวันนี้นะครับ อ่า ก็นี่ครับ เด่นหน่วยล่างนะครับมาเต็มๆเลยนะครับเลขนั้นคือเลขสามซึ่งมันชนกัน สามสูตรนะครับสามสูตรในนี้ครับ ส่วนตัวรองก็จะเป็นเก้านะครับที่คัดเอามาให้นะครับอ่ะก็จะมาจัดให้ดูกันนะครับ ซึ่งงวดที่แล้วนะครับ เข้าสองตัวล่างนะครับตรงๆเลยนะครับ ก็มีสมาชิกบางท่านนะครับก็นำไปเล่นนะครับ คู่ที่ผมตัดไว้ให้นะครับ เก้าคู่ เก้าคู่ตรงนะครับเก้าคู่นี้ที่เหลือนะครับ อ่าที่เหลือเก้าคู่ก็มาจากนี้ครับ ตัดด้วยแต้มดับล่างและแต้มเด่นล่างนะครับ ซึ่งแต้มเด่นล่างงวดนี้มันเข้านะครับที่แต้มหนึ่ง ผลออกแปดสามตัวที่ผมเน้นนะครับ มันพลาดไปแต้มเดียวนะครับนั่นคือ คู่นี้ครับเน้นเจ็ดสามแต่มันออก แปดสามอ่า อ่างวดหน้านะครับเอาใหม่นะครับว่ากันใหม่งวดหน้านะครับก็ขอแก้มือนะครับงวดหน้าอ่าก็ ถือว่าพลาดไปนะครับก็ตัวที่เน้นไม่มานะครับมาตัวที่ไม่ได้เน้นนะครับ แต่ก็ยังอยู่ในคู่เด่นล่างนะครับในเก้าคู่เห็นไหมครับมาตรงๆเลยนะครับโดยที่เราไม่ต้องกลับเนี่ยใครตามเก้าคู่นะครับก็นี่ครับได้ตรงๆเลยนะครับ นี่เจ็ดสามแปดสามนะครับนี่สองสามก็มีอยู่ด้วยครับที่เป็นสูตร อันนี้ครับซึ่งสูตรที่ผมลงให้นะครับงวดที่แล้วนะครับซึ่งมันก็มีอยู่ในเก้าคู่นะครับที่ตัดไว้ให้มันเป็นคู่เด่นนะครับทั้งนั้นเลยครับ มีแปดเก้าด้วยครับ นี่เจ็ดแปดนะครับ นี่ใครชอบเจ็ดกับแปดก็เอาไปตัดนะครับก็เหลือไม่กี่ตัวนะครับ อ่าก็จะได้ประมาณนี้นะครับ นี่มาตรงๆเลยนะครับ งวดนี้ผมก็อ่ามั่นใจในสูตรคำนวณที่ผมลงให้นะครับ อ่าเดี๋ยวจะมาจัดให้นะครับจัดให้ลุ้นกันอีกเช่นเคยก็ถ้าไม่อยากพลาดแนวทาง ก็อย่าลืมกดติดตาม และที่สำคัญกดกระดิ่งไว้ด้วยนะครับเพื่อที่ท่านจะได้รับการแจ้งเตือนเวลาที่ผมลงคลิปใหม่ๆนะครับ อ่ะฝากด้วยนะครับ ก็สำหรับคลิปนี้นะครับ เป็นอ่ะสูตรย่อยนะครับ หน่วยล่างตัวเดียวนะครับ พร้อมกับสูตรจับคู่ สูตรจับคู่คู่เด่นล่างนะครับ คู่เด่นบนและล่างครับ คือจะได้ที่สามหกนะครับสามหกจะกันเป็นสามเก้าไว้ด้วยก็ได้ก็แล้วแต่เราเลยนะครับ ถ้าเราชอบก็อ่ะนำไปเล่นนะครับ ถ้าไม่ชอบก็อ่ะมองมาผ่านไปนะครับก็เป็นเพียงแนวทางเท่านั้นนะครับจะมาต่อได้หรือเปล่าผมก็ไม่รู้นะครับไม่ทราบจริงๆนะครับ ก็ทำให้ดูเป็นแนวทางนะครับ ก็ให้เราเลือกเอาตัวที่เราชอบนะครับเลือกเอาที่เราชอบก็ฝากไว้นะครับ ก็ถ้าเราถูกใจนะครับ มีหน่วยล่างวันนี้นะครับทำในที่เลขหกเดี๋ยวเรามาดูกันต่อนะครับ ที่เป็นเลขสรุปหน่วยล่างนะครับก็จะมาจัดให้นะครับ นี่ครับเลขสรุปหน่วยล่างนะครับ นี่มาเต็มๆเลยงวดที่แล้วนะครับ ทั้งสิบและหน่วยครับอ่ะก็จะประมาณนี้นะครับสำหรับในคลิปนี้ก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้นะครับ ขอให้ทุกท่านโชคดีนะครับ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้า ขอบคุณและสวัสดีครับ